Harley Quinn บังเอิญได้ไปเห็นถ้ำค้างคาว ฐานทัพลับสุดยอดของ Batman
ที่ไม่ควรจะมีวายร้ายคนไหนได้เห็น
Batman จะทำยังไงกับเธอ Harley หัวร้อนสุดๆ เพราะผ่านไป สอง เดือนแล้ว ขโมยแม้แต่ศพฟาโลมาก็แล้ว แต่ Legion of Doom ก็ยังไม่เสนอชื่อเธอให้เข้าร่วมสักที พอคิงชาร์กบ่นเล่นๆว่า งั้นไปขโมยแล็ปท็อปที่เวนเทคสิ Harley ก็เอาจริงรีบพุ่งไปทันที ทีแรกตั้งใจจะขโมยจักรยานล่องหน แต่ Harley ดันเปลี่ยนใจกลางคัน หยิบอุปกรณ์ลึกลับมาแทน แล้วรีบหนีออกมาแบบโกลาหล จนเคลเฟสแขนขาดกระเด็น พอออกข่าวสื่อดันไม่ชมเธอแต่ด่าแทน โดยเฉพาะบล็อกเกอร์จอมแฉคาวเลตคริติกที่หาว่าเธอทิ้งลูกทีม เพื่อเอาแขนเคลเฟสกลับคืน ทีมของ Harley เลยบุกสถานีตำรวจ แต่แผนพังไม่เป็นท่า คิงชาร์กโดนยิงยาสลบแล้วจับเข้าคุก ขณะที่ไอวี่กับไซโคตามไปล่าตัวคาวเลตคริติก แล้วปรากฏว่าเจ้าตัวคือเฮอร์แมนลูกชายของไซโคเองสองพ่อลูกได้ปรับความเข้าใจกัน จนซึ้งกันน้ำตาคลอ ฝั่ง Harley เธอเผลอกดอุปกรณ์ปริศนา เพราะกอร์ดอนไม่ยอมคืนแขนเคลเฟส ผลคือเธอโดนวาร์ปไปโผล่ในถ้ำค้างคาว ต่อหน้า Batman ที่กำลังลังเล ว่าจะปล่อยให้เธอตกลงไปตายดีไหม แต่ Harley กลับบ่นใส่ว่าแกก็เหมือนฉันนั่นแหละ มัวแต่หมกมุ่นกับเป้าหมายจนลืมคนรอบตัว พอพูดจบก็นึกได้ว่า ตัวเองมัวแต่หมกมุ่นที่จะดังจนลืมใส่ใจลูกทีม เหมือนที่ Batman ชอบทำเป็นเก๊กฉายเดี่ยว จนละเลยความรู้สึกของจิมกอร์ดอน ว่าจริงๆ เขาก็ควรถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของทีมเหมือนกัน Harley เลยลาก Batman ไปปรับความเข้าใจกับจิม สุดท้ายเรื่องก็จบลงด้วยดี Harley ได้แขนเคลเฟสกลับมา คลาวเลตคริติกกลับลำยกย่องเธอ แต่ก็แอบกัดเบาๆว่า ถ้าเลิกทิ้งลูกทีมได้ก็คงจะดี แล้ว Harley ก็ร้องอ๋อ ลืมคิงชาร์กไว้ในคุก เลยรีบบุกไปช่วยทันที แล้วก็เจอเจ้าตัวกำลัง happy อยู่เลย เพราะกลายเป็นบอสไปแล้ว มีคนเอาของกินมาให้ทุกวัน